โอ้ยหอมพีจัง อร่อย 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนไม่ใช่คนไทยเดซี่นะคะ เพิ่งผ่านมาวันเกิดเดซี่มา เพื่อนเพื่อนทุกคนมา celebrate กันก็ขอบคุณมากๆ วันนี้อยากทำขนม แล้วก็จะให้เพื่อนเพื่อนกินนะคะ ก็พอดีเดซี่ไปห้างโกเม่มาร์เก็ตแล้วก็เจอสินค้านี้ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าอันนี้มินจีกินแล้วตอนที่กินไก่เผ็ดมาม่านะคะใครที่ห้างแล้วนะ
Meanwhile.
อันนี้มี2รส อันนี้เป็นรสพีชนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสับปะรดที่เกาหลีดังมากๆเลยนะ แล้วก็เกาหลีจะคิดแบบตอนกินอาหารเผ็ดๆนะคะ จะต้องกินกับอันนี้ด้วยกัน สมมุติไข่ทอดเกาหลีหรือว่าตีนไก่หรือมาม่าไก่เผ็ดกับอันนี้อร่อยมากๆนะ ต้องลองกินด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดซี่จะทำเยลลี่กันใช้คูพีโรพีชนะคะ แล้วก็ส่วนผลไม้มีแก้วมังกร กีวี สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ พีช สุดท้ายมีผงอุ่นนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะ ทำง่ายมากๆ ทุกคนก็ลองทำที่บ้านตามที่ recipe นี้นะคะ โอเค อย่างนั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกเดซี่จะใช้คูพีพีช2กระป๋องก่อน ใช้ที่เย็นนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้แล้วก็จะใส่ผงอุ่นนะคะ เดซี่จะคนผงอุ่นละลายก่อนนะคะ ยังไม่เปิดไฟนะ ที่นี่เดือดแล้ว เดี๋ยวจะปิดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มคูพีพีช2กระป๋องนะคะ คนทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ต่อไปเดซี่จะตัดผลไม้ก่อน เริ่มจากพีชนะคะ เดี๋ยวขอหั่นเล็กๆแบบนี้นะ ต่อไปจะหั่นกีวีนะคะ ต่อไปจะหั่นสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปแก้วมังกรนะคะ จะใช้แค่ครึ่ง ก่อนมาที่ไทยที่เกาหลีไม่มีแก้วมังกรเลยก็ไม่เคยกินแต่ลองกินก็ชอบมาก สุดท้ายก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ โอเค หั่นผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่พิมพ์ลูกวงกบแบบนี้นะคะ โอเค เทคูพี่เป็นที่เป็นเยลลี่นะคะ ลงไป ก็ปิดฝาค่ะ ตอนนี้เจลลี่ก็เสร็จตัวดีนะคะ เดี๋ยวเรา ลองเปิดดูกันก่อนว่ามันเยลลี่จะเป็นยังไง เย้ เสร็จแล้วนะคะโอ้ยสวยมาก น่ารักเนาะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เจลลี่คูพีลองดูไหมคะ น่ารักมากนะ โอเค เดซี่ลองชิมก่อนนะคะ เอากีวี กีวีดีกว่า สดชื่นมาก fresh มาก ถ้ามีใครอยากทำตาม recipe แบบนี้นะคะ คูพีไข่ที่ห้างแล้ว ขอเดินไปที่โกเม่มาร์เก็ตที่คุณอยู่แถวๆนะคะ แล้วก็ลองทำแล้วบอกให้เดซี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ อันยอง